นะครับกลับมารายการบ้านบ้านนะครับให้สาระเรื่องบ้านนะฮะท่านอย่าลืมนะครับว่า 29 พฤษภานะฮะเรามีงานซดกาแฟแชร์เรื่องโฟมที่ระยองนะครับนะอยู่ด้านหน้าของ โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง หรือหลังสำนักงานอัยการจังหวัดระยองนะครับ 29 พฤษภาเริ่มกิจกรรมเริ่มบ่ายโมงถึง5โมงเย็นนะครับพบกับคุณวิชัยทางผมแล้วก็จะมีพิธีกรรับเชิญอีกหลายท่านนะครับไปเจอกันที่นั่นซดกาแฟแชร์เรื่องโฟมนะฮะก็ติดต่อสำรองที่นั่งที่คุณไตรเทพเดี๋ยวเบอร์ขึ้นหน้าจอเป็นระยะระยะนะครับเอาละครับมาต่อคุยต่อ
ครับ
ยังทำอะไรได้อีกเยอะเลยโอ้โหดูแล้วงานออกแบบนี้ทำทั้งไทยทั้งลาวทั้งประเทศเพื่อนบ้านผมว่าประเทศที่แผ่นดินไหวเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงการก่อสร้างแล้ว
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
จะมาใช้อิฐหินปูนทรายอย่างเดิมไม่ได้เพราะมันเป็น rigid นะมันแข็งแล้วมันก็จะพังในสุดนะฮะประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับมีผลกระทบต่อเรื่องของแผ่นดินไหวนะฮะเดี๋ยวต่อไป
ใช่ครับ ครับ ครับ คือ <coughs> เราเตรียมการเอาไว้เผื่อลูกหลานนะครับ
ครับ
มันอาจจะไม่ไหวช่วงนี้
ใช่
เราไม่อยู่แล้วเนี่ย
น่า
แผ่นดินไหวเนี่ย ลูกหลานเราก็ปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับอนาคตเนี่ย
โอ้อันนั้นทำเป็นหน้าบุคคลหรือไงฮะอ๋อ
ครับอันเป็นนั้นเป็นหน้าของประธานประเทศ
อืมอืม
ที่เราออกแบบไว้
อืม
นะครับในนี้ก็จะเป็นมีทั้งคาสิโนมีทั้ง โรงแรมที่พักช้อปปิ้งนะฮะ
อ่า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 
มีหลากหลายเลยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่ได้เป็นโฟมเนี่ย การออกแบบเนี่ยมันจะลำบากมากนะครับพอออกแบบแล้วไม่รู้ว่าจะใช้งบประมาณสร้างขนาดไหน
อ่า อะไรคือใช้ตังค์เยอะแน่แหละเพราะแค่ถ้าฐานรากรองรับนี่ก็เยอะแล้วนะ
<laughs> ใช่ครับอย่าง ครับอย่างอันนี้กำแพงเมืองจีนนะฮะผมออกแบบไว้ทำที่แม่กลอง <coughs> ตรงนาเกลือนะครับใช้พื้นที่ประมาณ5ไร่
อ๋อ ครับ ครับอ๋อ โอ้ครับ
นะครับตรงนี้ สามารถจะทำธุรกิจได้มากมายเลยนะครับ
อืม
วงเงินค่าก่อสร้างไม่เกิน20ล้านบาท
อืมอื
นะครับท่านจะได้ช็อปประมาณ40ช็อป
ม โอ้ครับครับ
นะครับแล้วก็ได้กำแพงเมืองจีนความยาว100กว่าเมตร
อืมอืม
ครับ
เท่เท่
อันนี้ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะอันนี้เราทำโครงการศูนย์โอท็อปนะครับ ที่เขาค้อครับ
เป็นสฟิงค์อันนี้เขาเรียกสฟิงค์ป่ะ
ใช่ครับเป็นสฟิงค์ภายในสฟิงค์ก็จะเป็นร้านขาย
อืม
วัสดุต่างๆเป็นพวก souvenir อะไรต่างๆนะครับ
แค่คนไป ช็อปแล้วก็ถ่ายรูปนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นอาคารธรรมดาผมว่าไม่มีใครไปถ่ายรูปแน่
ใช่ครับ แล้วนี้ก็จะสร้างมูลค่า
อืม
นะครับให้กับสินค้าหรือแบรนด์ที่ท่านจะคิดในอนาคตนะครับ
ครับอืมอืมอืม
ตัวนี้เป็นโครงการที่พักอาศัยนะครับเป็นรีสอร์ท
อืม
ท่านจะเห็นว่าอาคารหรือว่ารูปแบบที่ออกแบบไว้เป็นแนวแปลกๆนะฮะ
ครับ อืมอืม
แปลกตาสวยงามนะครับซึ่ง การสร้างด้วยระบบโฟมจะง่าย
อืม
นะครับการสร้างด้วยระบบปกติอยู่เนี่ยจะทำงานพวกนี้
นี่เป็นห้องพักหรืออะไรเป็น
แพงใช่ครับอันนี้เป็นห้องพัก
อ๋อเป็นห้องพักครับ
ครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะเราดีไซน์ไว้แล้วก็หลังหนึ่งก็ใช้งบประมาณไม่สูง
อืมอืมอืม
นะครับ ซึ่งถ้าท่านสร้างแบบนี้จะเอาทำเป็นห้องพักทำเป็นสำนักงานท่านจะทำเป็นอะไรก็ได้มันทำง่ายนะครับ
อืมอืม อ่า
แนวทางวิธีการของโฟมเนี่ยฮะต้องคิดแบบนี้
เออ ต้องคิดแบบนี้นะก็ท่านจดเบอร์คุณวิชัยเบอร์คุณไตรเทพไว้นะฮะแล้วก็คุยรายละเอียดได้ในนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อจะออกแบบแบบนี้เลยนะ
ต้องคิดแบบนี้ ใช่ครับ
มันจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกี่ยวนำเรื่องโฟมมาใช้น้ำหนักเบานะฮะแล้วก็มีความทนทาน
ใช่ครับ
อย่างมากเลยนะฮะโอ้อันนี้เท่เลยนะฮะถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยใช้ตังค์เยอะ
ครับ ใช้เงินเยอะในการสร้างแล้วสร้างยาก
อืม ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้นะฮะเรานำเสนอเพื่ออย่างน้อยให้เห็นภาพว่า
อืม อื
มันมีการสร้างได้จริงนะแบบนี้
ม อืม
นะฮะท่านจะคิดเป็นแค่สี่เหลี่ยมเฉยๆไม่ได้ละ
ครับ อ่าใช่
นะครับการสร้างงานโฟมท่านควรสร้างให้มัน มีดีไซน์มีรูปแบบแปลกตานะครับคนก็จะ
อลังการมีดีไซน์ใช่ครับ
ยอมรับว่า
อืม
งานน่ามาเที่ยวที่นี่นะน่ามาดูที่นี่นะ
อ่านะครับพอ
อาคารหรือห้องพักมันสวยดี
ใช่ครับเหมือนร้านกาแฟนะถ้าไปเข้าไปถ่ายรูปนั่งกินกาแฟมีรูปร่างนี้แล้วมีความเย็นเรื่องโฟมด้วยโอ้โห
นะครับ ครับ ใช่ครับ
เท่เลยนะฮะครับ
ครับ
สะดุดตา
ตรงนี้เราออกแบบไว้มีหลายๆรูปแบบเลยนะครับมีอาคารที่เป็นอาคารใหญ่เลยก็มีนะครับเพราะนั้นท่านที่มีที่ดินแล้วอยากจะพัฒนาที่ดินไปเป็นลักษณะอะไรก็แล้วแต่นะท่านจะมีรูปทรงเหล่านี้ที่เราออกแบบไว้แล้วเนี่ย
อืมอืม อืมอืม อ่า อ่า
จับไปใส่ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องพัก10ห้องนะครับ ซึ่งท่านทำอพาร์ตเมนต์ก็ได้ท่านจะทำอะไรก็ได้นะครับ
อืม ทำสปาศูนย์อะไรคอมเพล็กซ์ข้างทางเดี๋ยวนี้คนมันเดินทางเยอะไง
ใช่ ใช่ครับ
อาจจะมี sport complex ข้างทางนะพักผ่อนตีเทนนิสทำนู่นทำนี่นะสปาก็ได้นะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะมันจะเหมาะกับเรื่องของโฟมมากมีความเย็นร้านกาแฟ dog house ก็ได้นี่
ใช
ร้านขายอุปกรณ์สุนัขเดี๋ยวนี้ฉันชื่นชอบสัตว์เลี้ยงไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรุงเทพแล้วไปอยู่สองข้างทางไอ้ตามรายทางเนี่ยได้เลยนะโรงแรมหมาหมูแมวได้ไหม
่ ใช่ครับ ได้หมดแล้วครับ
เออนะเพราะว่าต่างประเทศมีโรงแรมหมาแมวอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ ซึ่งนี่แหละครับคือ
เออ
ที่เรานำเสนอภาพเหล่านี้เพราะว่านี่เป็นงานออกแบบของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลิขสิทธิ์เป็นของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านได้ข้อมูลนี้ยิ่งถ้าวันที่29ท่านไปที่
เออ เออ ครับ ระยอง
เราจัด ที่ระยองเนี่ยท่านจะได้แนวคิดแนวทางอีกเยอะเลยนะครับ
ครับ 29 พฤษภานะครับที่ระยองนะฮะงานซดกาแฟแชร์เรื่องโฟมนะครับ
ครับ
ไปเจอเลยคุณวิชัยตัวเป็นๆพูดคุยนะฮะผมอยู่ด้วยนะฮะแล้ววิทยากรรับเชิญแล้วก็มี คนในวงการโฟมนี่แหละ
ครับ
ไปเยอะเลยนะครับประสานติดต่อมาแล้วประสานไปที่คุณไตรเทพนะครับเดี๋ยวเบอร์ขึ้นหน้าจอจะเป็นระยะระยะนี่ก็นิวแลนด์นะฮะ
ครับ นิวแลนด์เราแบบเป็นหัวรถจักรนะครับพุ่งทะลุออกมาจาก
นิวแลนด์ อ๋อครับ อ่ะ
ในถ้ำเลย
อ๋อฮะ
<laughs> นะครับ ครับ
โอ
ส่วนพวกนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับ
้
วัดวาต่างๆที่เราออกแบบไว้บางที่ก็สร้างแล้วนะครับเป็นอาคารเรียนเป็นอาคารที่พักของพระนะครับ
ครับ อืม อ๋อครับสำนักสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมอะไรได้หมดเลยนะ
ครับ ครับ
บางทีไปวางข้างบนดาดฟ้าธรรมดาทำเป็นก้อนหินทำอะไรอย่างนี้ก็มองดูดีนะฮะ
อันนี้ก็ ครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นงานที่ออกแบบเอาไว้สำหรับสร้างที่มหาชัยนะครับเป็นตึกอาคารพาณิชย์แล้วก็มีที่เหลือข้างๆ
ครับ อืมอืม อืม งั้นอย่าลืมนะครับเนี่ยสำรองที่นั่งไปนะฮะวันที่ 29 พฤษภานะฮะตรงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงจนไปถึงที่ระยองเลยนะใครไปก่อนก็ไปอยู่แถวนั้นนะครับพบพวกเรานะทีมงานอาจจะความคืบหน้าที่ระยองพอถึงวันนั้นจะก้าวหน้าไปกว่าเดิมเยอะเลยไหมถึงขั้นทาสียัง
โอ้เยอะเลยครับ ก็บางส่วนถึงขั้นเสร็จก็มีครับอย่างตัวหุ่นโมไอที่ขนาดใหญ่10กว่าเมตร
อ๋อครับครับ สูงเท่ากับตึก 4-5 ชั้นนะครับ
นะครับสูง ครับ
ก็เสร็จแล้วนะฮะก็ไปดูยังมีที่นั่นยังมีอีกเยอะนะฮะ
ครับ ครับอ๋ออันนี้ฮะนี่อันนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่นะครับ
อยู่ ฟาร์ มเลี้ยงไก่ครับ
ข้างล่างเนี่ยจะเป็นบ่อปลานะครับ
โอ้โหครับ
ในรูปแบบกล่องต่างๆคือไก่เนี่ยเลี้ยงอยู่ในกล่องนั้นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มูลไก่ก็จะลงไปอยู่ ในบ่อให้ปลานะครับ
ปลาเป็นอาหารปลาไป
ครับครับครับแล้วเรามีวิธีบำบัดด้วยนะครับอันนี้เราออกแบบไว้หลายปีแล้ว
เออครับเป็นที่เที่ยวไปนะเที่ยวไปอีกนะฟาร์มหมูก็
นะครับ ครับ
นครปฐมนี่ต้องเลียนแบบนะ
ครับ
ครับอืม
ก็เดี๋ยวนี้ถ้านำโฟมมาประยุกต์นะครับ
ครับอืม
กับงานการเกษตรนะฮะปศุสัตว์
อืม
เลี้ยงสัตว์ต่างๆนี่เหมาะมากเลยเหมาะมากมากเลยนะฮะครับ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเคยออกแบบไว้แล้วก็บางที่ก็ทำแล้วนะครับไม่ว่าการจะเลี้ยง
อืมอืมอืม
ปลานะครับเลี้ยงไก่
พกผักปลอดสารพิษก็ได้ดิ
ได้ครับ
สะดวกเลยนะเพราะว่าโฟมมันส่งผลนะครับอืมดีดีดี
ดีเลยครับ ใช่ครับ ครับ
ก็เรียกว่าคิดอะไรมันทำได้ทุกอย่างเลยที่ว่ามานะ
ครับ
อืม
ก็มีอยู่10กว่าปีที่ผมคิดไว้เนี่ยผมว่าเป็นพันเรื่องเลย
ใช่ครับ มันก็บางอันสร้างไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
บางอันก็ยังไม่ได้สร้างนะก็ยังมาไปพูดคุยกันได้นะไปต่อยอดอันนี้ได้นะครับเป็นการต่อยอดทางธุรกิจนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องนี้มีการคิดไว้หมดแล้วคุณวิชัยคิดไปหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมทีมงานก็ไปเจอผมนะฮะคุณวิชัยแล้วก็ทีมงานที่นั่นได้นะฮะ
ครับ
เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะฮะแล้วก็สำรองที่นั่งไปยังคุณไตรเทพได้นะครับนะ กิจกรรมซดกาแฟแชร์เรื่องโฟมนะฮะก็จะทำที่วันที่ 29 พฤษภานะครับที่ระยองครับเอามาดูนะฮะ
ครับ
พวกเตียงนอนก็ทำได้หมดนี่ใช่ไหม
ได้ครับทำได้
ได้เตียงนอนที่เข้าเหมือนนอนในถ้ำเลย
ครับจริงๆทำเตียงเนี่ยประหยัดนะครับ
นะ
ประหยัดประหยัดกว่าปกติผมว่าเป็นเท่าตัว
เป็นเท่าตัวนะปกติเตียงแพงเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ฟูกก็เอาฟูกมาวางเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นโฟมไปนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับอันนี้เป็นงานออกแบบ
ครับ
หลากหลายนะครับท่านชมไปเรื่อยๆนะครับเป็นแนวทางแนวคิด
เป็นแนวคิดเป็นแนวคิดนะฮะ
แต่ว่าถ้าวันที่29ท่านไปท่านสอบถามได้ไอ้นี่คืออะไรสร้างทำยังไงบ้างอะไรนะครับ
ใช่ครับ เอากล้องถ่ายรูปไปดูไปชมไปแชะไปถ่ายรูปนะฮะ
อ่า ครับ ครับแล้วสิ่งเหล่านี้เรามีซีดีให้นะครับครับ
อ๋อมีซีดีให้นะฮะในการลงทะเบียนนะฮะท่านไปที่นั่นนะครับ
ครับ
ติดต่อคุณสำรองที่นั่งมายังคุณไตรเทพเบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับ 0897429696 ต้องสำรองที่นั่งนะครับงานนี้เราจัดกิจกรรมเป็นกิจกรรมซดกาแฟแชร์เรื่องโฟมที่จังหวัดระยองนะครับเราจัดที่นั่นนะฮะไปง่ายๆ200เท่าไหร่200กิโลได้ไหม
ครับ
ประมาณนั้น
ถึงนะฮะจากกรุงเทพไม่เกินนะฮะมันประมาณ180กิโลเอง
จากกรุงเทพ ไม่เกิน ประมาณ180กิโลนะฮะโอ้อันนี้เท่เลยเนี่ย
ครับ ครับอันนี้เราออกแบบทำโมเดลแล้วนะครับที่วัดพระเจ้าห้าพระองค์อยู่ที่คลองห้านะครับ
คลองห้าเนี่ยนะฮะอ๋อ
จะเป็นอาคาร4ชั้น
ครับ
นะครับมีมหาเจดีย์อยู่ข้างบนนะฮะ
อืม
แล้วก็อาคารนี้ถูกหุ้มเป็นภูเขาเลียนแบบภูทอกกันนะครับ
อ๋อครับ
ของพระอาจารย์จวน
อ่า คือถ้าเป็นอย่างอื่นนะ
ซึ่ง
อะไรคือใช้งมเยอะเพราะว่าตอกเข็มมหาศาลเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็อยู่ที่สวนผึ้ง
อันนี้หมู่บ้านป้ายหมู่บ้านเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ที่กระบี่ป่ะเนี่ย
อันนี้ที่กระบี่ครับ
กระบี่นะฮะ
เป็นถ้ำนะครับเป็นกุฏิของท่านเจ้าวาด
เป็นครับ เป็นกุฏิเจ้าวาดนะฮะเผื่อท่านวัดวารามอยากได้
ครับสร้างเสร็จไป ครับสร้างเสร็จไปเป็นปีกว่าๆแล้วนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้ท่านเจ้าวาดไม่ยอมไปจำวัด
เพราะที่นี่สบาย
ที่อาคารเดิมเลยครับจะมาอยู่ที่นี่ตลอด
คือสงบอะนะ
<laughs> สงบร่มเย็น
สงบเงียบร่มเย็น
ครับ ครับครับอันนี้เราออกแบบจะสร้างหลวงปู่ทิมนะครับที่สิงห์บุรี นะครับ
อ๋อครับ
ตัวอาคารตัวโครงสร้างต่างๆเราออกแบบไว้หมดแล้ว
ก็เป็นโฟม
นะครับ เป็นโฟมทำด้วยโฟม
ถ้าเป็นทองเหลืองเป็น อันนั้นโอ้ราคามหาศาลนะ
ใช่ครับ
ผมว่าอย่างใช้เวลานานนานมาก
ครับ ครับ
ทำนานมากนะฮะ
ครับ
อ๋อครับ
เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่ท่านเห็นเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้โฟม 100% ก็ได้อย่างน้อยบางส่วนที่เป็นส่วนสำคัญสำคัญนะครับ
ผสม ครับ
ที่สร้างยากๆหรือว่าต้นทุนในการดำเนินการแพงเนี่ย เราใช้โฟมแทน
อืม มา
นะครับ
พวกสิ่งประดับทั้งหลายยกเว้นพวกโครงสร้างเสาคานพื้นหลังอะไรอย่างนี้นะอันเราอาจจะใช้เป็นโครงสร้างปกติไป
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ส่วนที่ห่อหุ้มด้านสถาปัตย์เป็นผิวหนังอาคารเนี่ยนะครับเป็นความสวยงามเนี่ยท่านจะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับนะฮะดูต่อไปครับดูต่อไปโอ้น่าสนใจมากครับ
ใช่ ครับ ครับ
อ่ามันยังมีอีกใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเราเบรกก่อนครับเขาบอกว่าให้เบรกก่อนครับนะฮะเอาละครับเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ
ยังมีครับเบรก ครับ